ครับวันนี้เรามานำเสนอนะครับ เครื่องตบดินนะครับยี่ห้อ Perfect นะครับ ตัวแท่นนะครับจะเป็นรุ่น C90T นะครับ นะครับ C90T นะครับ นี่ครับ สเปคของเครื่อง ตัวเครื่องตัวนี้นะจะประกอบเครื่องยนต์เบนซินนะครับ เดี๋ยวเราจะบอกวิธีการใช้งานคร่าวๆนะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นสวิตช์คันเร่งนะครับ ถังใส่น้ำนะครับ สวิตช์เปิดปิด ตัวนี้เป็น น้ำมันเชื้อเพลิงนะครับ ใส่เปิดปิดน้ำมันเชื้อเพลิง ตัวนี้คือโช้ค ถังใส่น้ำมันเชื้อเพลิงนะครับ ใช้น้ำมันเชื้อเพลิงเบนซินเท่านั้นนะครับ แล้วก็ ตัวเครื่องนะครับ ต้องใส่น้ำมันเครื่องก่อนการใช้งานทุกครั้งนะครับใส่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ตัวเครื่องนะครับสามารถเข็นไปมาได้นะเดี๋ยวลองเข็นนะ นี่ครับจะมีล้อนะครับเข็นไปมาได้สะดวก โอเค หมุนกลับมาทางเดิมเลย เดี๋ยวเราจะลองติดเครื่องให้ดูนะครับ เดี๋ยวล้อขึ้นมา โอเค เวลาใช้งานนะเราต้องดันสวิตช์ไปที่เปิดก่อนนะครับ แล้วก็ดันโช้คไปด้านซ้าย ดันโช้คไปขวา แล้วก็ข้างบนคือตัวเร่งนะครับ โอเค ตอนนี้ตกแรงอยู่นะครับ แต่ว่าอยู่บนพื้นบ้านเราเลยไม่แรง ปิดเครื่องเลย โอเคครับ ลูกค้าท่านใดสนใจทักเข้ามาในข้อความได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ